เออมาค่ะมา
จ้ะ ลงทะเบียนก่อนค่ะแม่ลงทะเบียน
บัตรประชาชน บัตรประชาชนมาขายไว้ใจดี อ่าจ้ะ อ่า ออ่าง
จ้ะ ไม่ไม่ทราบว่าตอนนี้อยู่ทางไหนแล้ว ทุกท่านปรบมือต้อนรับพี่ตูหน่อยค่ะ
จะไม่ค่อยเป็นการเป็นงาน ดู คุ้นมากเลยนะ ค่อยให้คะแนนเจ้าหลายเติบ
เขา เขาเราไม่สั่งโบสถ์แม่จ้ะไม่เฮ็ดโบสถ์เฮ็ดหยังนี่ล่ะ
ปิดก่อสร้าง ที่ดินเนาะ เอ่อ เป็นโครงการที่สำคัญของ กรมพัฒนาที่ดิน
สวัสดีครับเนาะ โอ้ เห็นแขกมากตกใจวะทีมงานเขา ดีใจหลายๆที่ถูกเลือกนะครับหนองบัวลำภูที่ถูกเลือกเป็นผู้ถูกเลือกนะครับผม เนาะ เชิญครับเชิญคุณแม่
คาร์บอน อันยายแหม่มก็ว่าได้ฮู้จักคาร์บอนปานใดดอกก็เลยสินี่ล่ะสิเรียนรู้กับหัวหน้าต่างๆนี่ล่ะแต่ว่าในความจริงนี่ เป็นหยังกับ
ก็เป็นเป็นการลดคาร์บอนในดินไปอีกรูปแบบหนึ่งค่ะเป็นอีกหนึ่งมาตรการได้ค่ะ
มันมันหลายหลาย ก็เลยต้องเผามันเป็น เป็นแบบน้ำเป็นหยังใช่ไหมยานคนไปเหยียบไปหยังสิค่ะ
พื้นที่นาแม่มีการเผาไหมคะในการเก็บเกี่ยว
อันถ้าอันเป็นฟางสิบ่อันสิบ่เผาค่ะป้าก็บ่เผาสิเผาตั้งแต่ซุ่มพวกเศษขยะอีหยังประมาณนี้ล่ะเราก็เอาใบไม้ บางอย่างก็ใส่อยู่ที่มันเป็นน้ำหนาม
อ๋อถ้าถ้าอย่างเป็นนาก็จะขอยกตัวอย่างเป็นนาถ้าเกิดว่า
จริงๆจะจะชี้แจงเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะงงๆแต่ว่าถามพี่เหมียวพี่หมูต่อได้ ไอ้ที่ว่าคาร์บอนคาอะไรเนี้ยเนาะมันคืออะไรไม่รู้มันไม่ใช่ car care แล้วกันนะ <laughs> คือคือคาร์บอนเนี่ยจริงๆก็เหมือนอินทรีย์วัตถุจริงๆมันไม่ต่างหรอกครับพวกผมอ่ะเพราะว่าแปล
ค่ะและส่วนด้านหลังของเรานะคะก็จะเป็นการสัมภาษณ์เทคโนโลยีนะคะการจัดการพื้นที่นะคะและการสัมภาษณ์เศรษฐกิจและสังคมรวมถึงการประชาพิจารณ์นะคะโครงการคาร์บอนนะคะที่เข้ามาลงในพื้นที่ของเรานะคะคือตำบลกุดดินจี่อำเภอนากลางนะคะจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ที่ที่ทีมทีมงานกำลังทำอะไรอยู่คะ
เอ็นหนึ่งห้า
กำลังเก็บข้อมูลค่ะ เก็บข้อมูลคาร์บอนในพื้นที่ค่ะ
ค่ะจะจะมีขั้นขั้นตอนยังไงบ้างคะ
อันนี้คือเรามีการกำหนดจุดนะคะ เรามีการกำหนดจุดในแผนที่นะคะ ก็ทำการเก็บข้อมูลค่ะ
มันคัก
ค่ะ เก็บข้อมูลโดยโดยการที่เรา mark จุดมาในแผนที่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เอ่อพี่หน่องก็จะทำการใช้เอ่อพลั่วนะคะ หรือว่าเสียมนะคะภาคสนามนะคะ โดยการเอ่อเราก็จะแบ่งความลึกออกเป็นกี่ความลึกคะ
ตอนนี้สิบสาม
พี่พี่ตู่เราแบ่งความลึกออกเป็นเท่าไหร่บ้างคะ
ศูนย์จุดห้ากับสิบห้าสามสิบ
ศูนย์ถึงสิบห้านะคะ ในส่วนดินบนนะคะ แล้วก็ สิบห้าถึงสามสิบนะคะ แล้วเราก็จะมีการบันทึกนะคะ บันทึกลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเขียนว่าอ่าพื้นพื้นที่นั้นนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็ความลึกค่ะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ก็ขอบบ่อหนึ่งนะคะ ก็ความลึกที่ศูนย์ถึงสิบห้าค่ะศูนย์ถึงสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้พี่ปอเช่กำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลังวัดความสูงของต้นไม้ค่ะ โดยใช้ไม้ทาบโคนยาว สอง เมตร หรือ เซนเทรนไซโทมิเตอร์ โดยหลักการนะคะเราจะใช้ไม้ทาบกับต้นไม้นะคะสองความสูง สอง เมตรค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะใช้ตัวนี้นะคะทาบกับโคนต้นจนถึงปลายต้นนะคะ ปลายต้นไม้แล้วก็ดูความสูงจากตรงนี้นะคะ โดยดูจากไม้ที่เราทาบจำนวนที่ความสูง สอง เมตรค่ะ ก็จะเป็นความสูงของต้นไม้ขนาดจริงค่ะ
ค่ะ และด้านหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลคาร์บอนนะคะ ในดินนะคะ โดยมีขั้นตอนยังไงบ้างคะน้องดอม
ครับก็ตรงนี้เป็นเก็บดินเพื่อนำไปวิเคราะห์คาร์บอนนะครับ แล้วก็คือจะมีเก็บสองแบบก็คือแบบไม่รบกวนดินแล้วก็แบบรบกวนดินนะครับ แบบรบกวนดินแล้วก็จะใช้พลั่วขุดขึ้นมาสองความลึกก็คือศูนย์ถึงสิบห้าแล้วก็สิบห้าถึงสามสิบเซนติเมตรแล้วเราก็จะเก็บเป็นสองตัวอย่างครับ แล้วก็แบบที่สองแบบไม่รบกวนดินเราก็จะใช้ตัวซอยคอนะครับในการเก็บดินสองความลึกเหมือนกันครับผม
ค่ะและในแปลงต้นแบบของเรานะคะ ก็จะมีการปลูกป่านะคะ เพื่ออนุรักษ์พันธุ์ทุกกรรมพืชนะคะ ทั้งเป็นป่าปลูกใหม่นะคะ และป่าดั้งเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในแปลงกันเลยค่ะค่ะแล้วมองไปด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนหนึ่งนะคะ ในการวัดนะคะ เส้นรอบวงต้นไม้นะคะ ความสูงของต้นไม้นะคะ แล้วก็ระบุชนิดของต้นไม้นะคะ ก็จะมีทีมงานของเรานะคะที่กำลังทำงานอยู่นะคะเดินเข้ามาชมข้างในเลยค่ะ พี่อุไรกำลังทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้กำลังวัดเอ่อตีกรอบของ ที่จะเก็บเอ่อต้นไม้นะคะชนิดของต้นไม้
ค่ะ
มันเป็นเนื้อที่ เอ่อเยอะอะค่ะ ก็เลยต้อง ไอ้วัดตีกรอบเป็น เป็นเป็น ประมาณสองเมตร
ดึงเอาเชือกฟางไปอีก เออ ดึงไปดึงไป เออ
พี่พี่อุไรคะนี่ต้นอะไรคะ
อ๋อ ต้นประดู่ค่ะ
อ๋ออันนี้จะเป็นเออไอปลูกดั้งเดิมหรือว่าปลูกใหม่คะ
ปลูกดั้งเดิมค่ะ น่าจะอายุประมาณสักเกสาม สามสี่ปีได้ค่ะ ต้นประ
ส่วนต้นนี้ล่ะคะพี่อุไรจะเป็นต้นอะไรคะ
อันนี้จะเป็น ต้นเต็งอะค่ะ
ต้นเต็ง
ต้นเต็งเต็งรังประมาณนี้
อันนี้อายุประมาณกี่ปีได้คะ
อันนี้น่าจะ เท่ากับเอ่อประดู่อะค่ะ
ค่ะ
สามสี่ปีได้
สามสี่ปี
พี่วลัยผูกอีกเส้นยัง
อืมดีมกำลังทำอะไรอยู่คะนี่
ต้นไผ่สูงเจ็ดเมตร กำลังเก็บข้อมูลต้นไม้
อืม ก็จะระบุนะคะ ชื่อของต้นไม้นะคะ เส้นรอบวงนะคะ ความสูง
ในเราต้องดูยังไงนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณแม่อัมพิกาโม่งทานะคะ เกษตรกรต้นแบบนะคะ ตำบลกุดดินจี่ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ เดี๋ยววันนี้เรานะคะจะมาถามเอ่อแม่อัมพิกานะคะว่าพื้นที่ของเอ่อแม่อัมพิกาเนี่ยมีจำนวนกี่ไร่นะคะ ก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยทำอะไรมาก่อนนะคะ และปัจจุบันเป็นยังไงค่ะ ค่ะเอ่อแม่อัมพิกาคะพื้นที่ของแม่เนี่ยทั้งหมดกี่ไร่คะ
ยี่สิบสองไร่จ้ะ
ยี่สิบสองไร่ เข้าร่วมโครงการกี่ไร่คะ
เข้าร่วมโครงการสิบ่ทั้งหมดนี่บ่คะหัวหน้า
อ๋อยี่สิบสองไร่นะคะ ก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ย คุณแม่ปลูกพืชอะไรมาก่อน
แม่ก็เคยปลูก อั่น มันอยู่ แต่ว่ามันปลูกมันแล้วมันก็มันเน่า มันบ่พอสิได้ เฮ็ดไร่ก็บ่พอสิได้
ค่ะ ผลผลผลิตไม่ไม่ดี
ผลผลิตแม่น
ค่ะเอ่อต้นทุนสูงผลผลิตเอ่อไม่ดีถูกต้องไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วเอ่อปีปีไหนคะที่มาเข้าร่วมโครงการกับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ที่ไหนล่ะ
อ๋อ ปี ห้าห้า นะคะ เอ่อ เอ่อ พศ
มีสานะ
ห้าห้า ก็จะมีสถานีพัฒนาที่ดินหนองบัวลำพูนะคะ มาสนับสนุนบ่อน้ำในไร่นา
จ้ะ
แล้วก็จะสมทบทุน เอ่อ สมทบเงิน เงินสมทบ เอ่อ สองพันห้าร้อย
สองพันห้าค่ะ
ค่ะ ที่จะต้องจ่ายให้ เอ่อ ผู้รับเหมาใช่ไหมคะเป็นการสนับสนุนนะคะ
แมนค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่า อ่า สำ- เอ่อ สถานีพัฒนาที่ดินจะมาขุดให้ฟรีเลย ไม่ใช่นะคะ เอ่อ ทางเกษตรกรก็ร่วมสมทบด้วยนะคะ
แต่ว่าสมทบเป็นค่าน้ำมันประมาณนี้แหละ
ค่ะ ก็จะ
อืม
เอ่อ ไม่ ไม่แพงค่ะ สองพันห้าร้อยบาท
ไม่ค่ะไม่แพง ถ้าเราขุดเองมันจะห้าหมื่นเด้
อ๋อ เอ่อ บ่อนี้เลยใช่ไหมคะ สระสระน้ำในไร่นาเอ่อ
แมนค่ะ จ้ะ
ก็จะประมาณหนึ่งไร่นะคะเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่
หนึ่งไร่แมนค่ะ
เอ่อ ตรงนี้ก็คือ
น้ำก็ประมาณ หนึ่งพัน
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
ความลึก
อืม ความลึก ปัจ- ปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้มีการเลี้ยง เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาแล้วก็มีการปลูกอะไรบ้างคะ
ค่ะเลี้ยงปลา
รอบๆขอบบ่อ
ทีแรกก็ปลูก
ค่ะ
ปลูกผัก ปลูกผักปลูกกล้วยปลูก หลายอย่างที่ที่เรากินนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
พืชผัก ผลไม้
ค่ะ
ต่อมาก็เลยเอาไอ้นี่มาปลูกเอาไผ่มาปลูก
อ๋อ มีการปลูกไผ่นะคะ รอบๆขอบนะคะ เอ่อ คัน คัน คันบ่อนะคะ ขอบบ่อ แล้วก็จะมีการปลูกแฝกนะคะ เพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำด้วยนะคะ มีการปลูกพืชผักสวนครัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปชมแปลงต่อค่ะ
นี่ละหัวหน้าห้องใส่ไก่ ปีที่แล้วนั่นก็ปลูกเต็มไปหมดละ วันนี้ ตอนที่ช่วงหน้าฝนมันน้ำมันท่วมไปหมดได้ได้หัวหน้านี่
ค่ะ
น้ำท่วมเต็มไปหมดก็เลยตาย ผู้อันพืชผักที่ปลูกไว้มันได้ตายมันเพิ่งสิอันขึ้น นี่ก็เลยอันสนับสนุนจากอันสปก
อ๋อ อันนี้ก็จะสนับสนุนจากสปก
แมนพันพันมัน
ค่ะ
สนับสนุนจากสปก
ค่ะ และนี่นะคะก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะที่ใช้ภายในแปลงนะคะ
อ่า
อันนี้ได้รับการสนับสนุนจากที่ไหนคะ
ค่ะ กระเป๋า
กระเป๋าตัวเองนะคะ หรือว่าทุนทรัพย์ของ
<laughs> จ้า
เอ่อ แม่อัมพิกาเองนะคะ
ของตัวเอง ค่ะ
อันนี้มูลค่าเท่าไหร่คะ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพัน แต่ใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่ามาก อันนี้กี่ปีแล้วคะ
ค่ะ หลายปีแล้วเด้ค่ะหลายปีแม่น <laughs> นิสัยน่ารัก
หลายปีแล้วแต่ยัง
หลายปีแล้ว
ยังใช้ได้ ยังใช้ ใช้ได้ทนทานนะคะ
จ้าใส่ได้ถ้าได้พังจักเทีย
ค่ะ
มันจากเกษตรค่ะ
อ๋อ ค่ะ จาก
เป็นโรงเรียนอัจฉริยะ
สำนักงานเกษตร
จังหวัดอำเภอจังหวัด
อ๋อเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอ
ค่ะ
เกษตรจังหวัดนะคะ จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ อันนี้ปลูกอะไรเอ่ย คุณแม่ปลูกอะไร
ยังยังท่านได้ปลูกค่ะ
แต่ว่ามีการมีการเตรียมดินไว้แล้ว
ได้ท่านได้เฮ็ด จ้ะ ค่ะ
ค่ะ
มีการเตรียมดินเอาปุ๋ย เอาปุ๋ยแล้วก็เอาดินที่เฮาอันอันนี้ไว้ที่เฮาปรุงไว้
ค่ะ
มาใส่
ค่ะ นี่ นี่นะคะ
ปุ๋ยที่หมักไว้หลายหลายปีแล้วเด้นี่
ค่ะ
หลายปีแล้วมันทับถมกัน
ค่ะ
เราต้องเอามาผสมกัน
ค่ะ ผัดเลย
นี่อาหารอาหารปลานี่ ที่บ่ได้ซื้อ
อ๋ออาหารปลา
บ่ได้ซื้ออันหัวอาหารจักเทียคืออันกากอันกากนี่มันเป็นกากถั่วเหลือง
ค่ะ
กากถั่วเหลืองเขาเอาให้เอาให้ซื่อๆบ่ได้ซื้อเขาดอก เอามาแต่ตลาดเพอซุ่มเขาเจ้าเฮ็ดน้ำเต้าหู้แหมค่ะ กาก
ค่ะ
กากถั่วเหลืองเฮ็ดน้ำเต้าหู้นะ
อ๋อ
ปลามันก็กินดี
ค่ะ
นี่ล่ะสิเอาลงให้มันจั่งซี้ตลอดเลยเขาเจ้าสิเอามาให้แบบก็เลยว่าไปเฮาเสียเวลาแหน่ไปเก็บก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อเนาะประหยัด <laughs> ใครก็ซื้อหัวอาหารนะ
ค่ะ ค่ะ สนุนนะคะจาก
จากสถานีพัฒนาที่ดินนี่
ค่ะสถานีพัฒนาที่ดินหนองบัวลำภูนะคะ
หญ้าแฝก ต้นกล้า สมบัติของแฝกอันนึงกะอันบ้อนชาล่างนาดิน อันประโยชน์ของมันก็มีหลายอย่างอยู่ค่ะ หากมันในสามเม็ดผุนเนบ่แม่นธรรมดาเด้นี่หากของแฝกนะสามารถสิปรับปรุงบำรุงดินได้เฮาปลูกไว้จั่งซี้เฮาก็เจียวมาอั่นคุ้มดินก็เฮ็ดให้ดินเฮานี่บ่แข็งเฮ็ดให้ดินเฮานี่ร่วน แล้วก็เฮ็ดให้พวกพืชพันธุ์ธัญญาหารนี่สวยงามถ้าเฮาเอามาคุ้มดินมันเข้าไป อันใบของมันนี่เฮาก็เอามาเฮ็ดอันเป็นไผ่หญ้าไผ่หญ้ามุ่งนั่นมุ่งนี่ได้ หลายอย่างประโยชน์ของมันบ่แม่นมีแต่แค่นี้ค่ะ มีอีกหลายกว่านี้อยู่ค่ะ น้ำกะน้ำต่อมาจากโซลาร์เซลล์ล่ะจ้ะหาลางเที่ยก็เอาอันน้ำอันมาปั่นปั่นหดเอาเอาในสานี่ล่ะโซลาร์เซลล์ปั่นใส่สาแล้วก็เอามีมันสิมีน้ำปั่นมามาหดอีกต่างหากได้กินนี่ล่ะค่ะบ่ได้หาแต่ใส่สารเคมีปุ๋ยเคมีก็บ่ได้อันบ่ได้ใส่เนี่ย กินได้สบายเลย <laughs> กินได้สบาย
และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะของแปลงต้นแบบของเรานะคะ
การปลูกผัก
ก็คือการปลูกผักพืชผักสวนครัวนะคะ เป็นการปลูกพืชผักสวนครัวแบบเอ่ออินทรีย์นะคะ ก็จะมีการปลูกอ่าทั้งกวางตุ้งนะคะคะน้านะคะ ผักกาดผักเอ่อสลัดนะคะ นี่นะคะ และต้นหอมค่ะ
มาโลด
กำลังหาอ๋อ
พายเรือไปหลายหลายคนพายเรือกันไปหลายคน ขอให้ทุกคน
เต้นด้วยเต้น
จับตูดคนตัวเอง
นึกว่าจับตูดคนอื่น
อ่า
แปดแปดแล้วมีสูตรไหนอีกคะ แปดสี่ห้า อ๋อปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยก็เป็นของปุ๋ยเป็นของเฮาแต่ว่าปุ๋ยมาให้เพิ่น
สิบห้า สิบห้าจุดสอง
สองสาม